เอาว่าไงน้อง
ซื้อเบียร์ลังหนึ่งพี่
ตรงนี้เขาไม่ให้ขาย
ฮะ ผมเล่นตรงนู้นแต่ผมจะซื้อตรงนี้แล้วพี่ต้องขายให้ผม เยอะไป
กูรู้แผนมึง เดี๋ยวตัว มึงไม่โฆษณาเป็นนักเด่น
กูรู้ว่ามึงบันทึก
เดี๋ยวเหรออย่าง รถพันกว่า เจ็ดแมว ไม่เอา เจ็ดแมว มามากล่าวปิดกันเฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อน ให้ให้น่ารักให้น่ารัก
น่ารักนะ
มาลงมาลงมา โอเคนะครับหลังจากที่เห็นข้อห้ามแล้วตัวอย่างกันไปนะ ในวันสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ กดแปดข้อก็ปลอดภัยอยู่แล้วครับดีนะครับที่เขาไม่ได้ห้ามอย่างเดียวห้ามเล่นสงกรานต์นะขอบคุณมากครับข้อแปดข้อสำหรับข้อห้าม
โอเคนะครับถ้าไม่ ออกมาเยอะกว่านี้นะ
นะ ก็ถือว่าแปดข้อเนี่ยถือว่าพอดีแล้วโอ้ยถ้าจะกลับไปดูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะแปดข้อร้ายแรงกว่านี้อีกครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ จากร่องรอย ถนนมีแต่แป้ง รถแม่กูชัดๆมีแต่แป้ง ซ้ำครับ
อะไรมึง
ทำไมแป้งเยอะจัง
มึงไงเหี้ย
แหม่ บ้านอยู่ไหนนะ บ้านอยู่ไหนนะ
ขาวดำ
ได้ข่าวว่าแม่จันนี่ใกล้ใช่ไหมจากตัวเมืองอ่ะตัวเอง
ต้องหอบ สังขารมาที่นี่เพื่อแค่นี้
แหม่ไปช่วยกันล้างรถสัตว์ เดี๋ยวแม่กูกลับมาก่อน
ก็สะพาย
<laughs> สไป สไปแม่ง
ไร
ตอนแรกแม่แม่บอกซื้อรถสีสีนะ
ถ่าย
สีบอล สีบอลเงินมา กลับมาอีกทีแม่ง สีขาว